เออสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทางฝั่งลาวทางไทยต่างๆประเทศพ่อๆกับซ่องน้องแทนคือเก่านะพี่น้องจ้า เออ ถูหญ้าปลาลุงก่อน
เอาไว้ดีบ้านลุง
สวัสดีปลาลุงว่าซะเกิดกูบริษัทยืนท่าแม่นี่แหละ
บ่อยู่บ้านแม่มันไก่
บอกไก่ใส่ได้นี่ไก่ๆนี่นะนี่ พอเพิ่นจักสะหาอีหยัง อือหือพี่น้อง ยั่วๆเลย เออมามาใส่ลูกมามามา อ้ายพี่น้องอาหารเฮา ปาดขางพิติอ้วนโอ้ อื้อหือ ถ้ามันตัวใดมันหน่อยก็บ่เอาเลย เบิดช้ำนี่ บ่ได้ให้เพื่อป้าซ้ำ <laughs> อาหารเฮาพี่น้อง ถ้ามีตะปูดใหญ่ก็ปาดเอา มันบ่มีน้ำพุ่นเออเนาะทางในผู้ก็มีผู้เห็นแต่ปลาอันผู้ อื้อหือ แกงลายกับบ่แซ่บเด้หน่อไม้ก็ได้
บ่งาม
ฮะ
บ่งาม
หอยบ่งามก็ปาดเอาเลยแหละ
เอาไปเห็นหยัง
โอ้พอได้เพื่อป้านำ ป้าเพิ่นก็บ่ได้กินแต่เฮิงเลยเพิ่นว่า แบ่งหน่อยลายก็แบ่งเนาะพี่น้อง อือหือพอน้องแทนสิพูด พูด ลูกชายก็ฮือฮือฮือ พูด พอเพิ่นปาดป้า ปาดน่ะก็ยังอ่อนแท้ๆ ปาดยังอ่อนเชยติอ้วน ครับผม ใช่ลูก โอ้ อาหารแรงเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตาอ้วนเพิ่นว่าอยากกินแกงหน่อไม้เพิ่นว่า เฮาก็เลยชวนเพิ่นลงมาหาเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยคันมีน้ำนี่ออกอย่างคักเลยเด้นี่ อือหือ ลูกชายก็ฮือๆอยู่หัวใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้ลูกเอ้ย เฮ้ย มื้อนี้บูก็เอาหน่อไม้มื้อนี้ อื้อหือ บูก็เอาหน่อไม้มื้อนี้ เพื่อป้านำ อืมโปกไว้นะกลัวอ้วนสะแล้วก็โปกไว้ซะแล้วเทื่อหน้าเจ้าบ่ได้กินเด้
เพรา
อื มอืมอืม เฮาละย้านย้านเฮาละแมงบ่งกือนะ
โอ้ ใหญ่มาก
อากาศก็ร้อนแท้ๆ
แมงมุม ไม่เก็บเพราเพรากะเพราแล้วแม่
โอ้อืมอืมทมไว้เนี่ยอ้วน
เก็บเพรากะเพรา ทำเก็บเพรากะเพราเนี่ยแม่
ทมไว้ไปเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปออกมานี่
พยาวพยาว
เขย่าให้พ่อจะอุ้มไปพ่อจะอุ้มไปย่างย่าง ไปพ่ออุ้มพู โอ้ยพี่น้องเอ้ยอากาศก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนกระดาฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ฮ้อนจนอริอรอห้าวจนเจ้าสิไปอยู่ไปเศร้าใส่พี่น้องเพราะว่าห้องมันเป็นรังเป็นสังกะสีเลยห้องฮ้อนกระดักกระดอ ฮ้อนแท้ฮ้อนย่าง
อืมอืม
เนี่ยบอกว่าให้พ่อแบ่งไปให้ป้าพี่น้องสามหน่อ สบายดีพี่น้อง อากาศร้อนแห้ง
อะไรดีพี่น้อง
อืมสบายดีปะลุงตัว ไปเอากระซ้ำมาใส่ไป เอายับออก โอ้ย ป้าเพิ่นให้เฮาปอกให้พี่น้องเอ้ย
ยา
หามหามนี่มายึงหามหามมายึงนี่ ไม่ยัง
โอเค
บักคำสิยึงบักคำยึงตัวใดพี่มานั่งมายืนข้างพี่มายืนข้างแม่นี่
เอาเอาอันใหญ่
อืม
เอาอันใหญ่
ยึงนี่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่เบิด ยังบ่เบิดเด้เพราะว่า อันนี้นะเฮาสิเอาไปให้ป้า
อาหารไรอันใหญ่กว่า
บักคำได้อันใหญ่กว่า
เออ
มามามา เดี๋ยวปอกไปให้ป้าพี่น้องได้หลายเติบ เป็นว่าแกง
เขามึงห้ามเลยค่ะแม่
ฮะ
เขามึงห้ามเลยค่ะ
ของอีหยังของบักคำ
เอามาเขามึงห้ามเลยค่ะ
โอ้ยน้องไม้ของบักคำก็อยู่นำบักคำนั่นเลย
ไข่
พ่อน้องแทน เพราะว่าเฮาหาตั้งแต่
อาหารอยากได้ตัวใหญ่อะแม่
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเพราะว่าเฮาว่า
อาหารอยากได้อันใหญ่
เพราะว่าเฮาว่าอันมันกำลังเกิดหาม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 ออแอ อะไร เดี๋ยวอันนะเดี๋ยวลุงลุงเพิ่นก็หาอีกค่ะเพิ่นว่า บักหลาว่าบ่ฟัง อ่ะนั่งพี่มานั่งทางหลังแม่พี่
อืมแหละ อีตุไปใช่เลย จบ
หน่อไม้ขาดนะ น้องแก่แล้ว แก่แล้วได้ซ้ำนี่ พี่น้อง แก่แล้วได้ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็กินปันได้เด้ เนาะพี่น้อง ไปหากับพ่อน้องแทน เพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกมันมีแต่ฮ้อนฮ้อนเอาแท้อ่อนว่าห้องเฮาผัดห้องลังสังกะสีเนาะ เพราะบางคนเพราะว่าแม่น้องแทนอยู่ได้จังใดห้องสังกะสีก็อยู่ไปนั่นนั่นแหละพี่น้องอากาศฮ้อนๆนั่นแหละ เพราะว่าฮ้อนกระดักกระดอฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเด้ฮ้อน เปิดพัดลมสองโตผู้ได้พี่น้องเอ้ย ห้ามเอาเอาอันเอาเอาอัน ถ้าใช้อะไรบอกหูตูบเด้ เอาเอามามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ผมมาแล้วผมบอกเอา เอามามาเลี้ยง มาเขาถิ่มเลยพี่น้องเขาก็เลยสงสารเขาก็เลยเก็บมาเลี้ยง เอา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 หรือผู้แล่มาแล้วผู้ ผู้เอาผู้เอามาให้ปลาลุงมึงดู มาแล้วมาแล้วมาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มดู อุ้มให้ปลาลุงมึงดูฮะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งหูตุบเอ้ยเอามาเลี้ยงได้หลายมือเลย
ตูบตูบ
หูตุบหูตุบเลยปลาลุงบ่เห็น
ออกไปวุลุงบุเดี๋ยว <laughs> ไงหลัง
ซูนข้าตั้งกอกแม่
ฮัลโหล กันผม
บัด บัดหน่อไม้ผัดน้อยเดียวบักกาผัด จนได้คู่หนึ่งเลย
กุดนอน กุดนอน กุดเด่นเลย
นี่พี่น้อง ไปพบปอกแล้ว
ตัวข้ามเด่น
ไปพบปอกแล้วพี่น้อง คุณบอกให้ตู เพราะว่าเขาเห็นเขาก็เลยสงสารพี่น้อง เขาก็เลยเก็บมาเก็บมาเลี้ยงเอามาเบิ่งดูมาลองเบิ่งลูกเอามาเบิ่งดูบังหูตุบนะ
ทานมันบอก
โอ้ยมันเป็นตาสร้างไทยพี่น้องเอ้ย คนหลายๆสตาร์น้อยๆซะ
เนาะมันเป็น นี่ เฮลโล เฮลโล
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืมนี่พี่น้องเย้เป็นตาสร้างตาสร้างพี่น้องเขาซื้อมากระดิ่งมาใส่ให้มัน อืม
ตัวเมียหรือตัวผู้เลย
นี่ ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ตัวผู้เอาเขานอนน้ำผู้ได้นี่อาบน้ำให้ เป็นตาสร้างตาสร้างพี่น้องเอ้ยมักออเอะมักหยอก มักอันนั้นคือยังนี่ มักโซเซออเอะโซเซนี่นะมักออเอะโซเซนี่ อุ้ยอ่ะเรียกปากบักอ้าย เรียกปากบักอ้ายผู้ มันฮ้อน มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย อาบน้ำให้ อาบน้ำให้แล้วก็ห้องเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เอ้ย
น้องแทนถือผ้ามือหวังใดนี่
ไม่เฮ็ดหยังตามมาหน่อยนะแม่
เบ้าหูตูบ เบ้าหูตูบพี่น้องเอ้ย ไปตัวสั่งตัวสั่ง มักออแอมักหยอกเห็นเขาถิ่มไปกลางทางเขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงเพราะว่ามันมาอัน รถเหยียบไปตัว ตายตัวหนึ่งอาจสิพองแทนเพื่ออาจ
แม่ ตัวนึงตายแล้วบ่แม่
อาจสิเป็นตัวเมีย
แม่ตัวนึงที่ขาวตายแล้วบ่รถเดียวแล้วบ่
อืมอืม สงสารมันเขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงมาเป็นมาเป็นลูกซะมาเป็นลูกอีกผู้นึงนี่นน เป็นตาสร้างบ่พี่น้อง หึ มันก็เลยเก็บมาเลี้ยงบ่ว่าหยังไร
นี่มาทางมีของเล่น
ฝากกดติดตามช่องไอแทนให้เด้อครับป้าลุงขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับ ฝากขนมมาให้ให้หูตูบกินในเด้อครับ เด้อครับ เด้อครับมึงในหมักออแอะซอแซน
ก็เอาก็เอา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเฮาสิเฮาสิฮัดให้มันพี่น้องเอ้ยเฮาสิฮัดให้มันฝุ่นน้องแทนก็อยากเข้า น้องแทนก็อยากเข้าฝุ่น ฝุ่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตุ๊ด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 เฮาเก็บมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเอาขาวนอนนำผู้ใดนี่เปิดพัดลมให้ผู้ใดนี่นะพี่น้องเอ้ย
ยันยุงกัดบ่แม่
เปิด เปิดพัดลมให้ผู้ใดนี่นะเป็นตาช่างเถอะนี่นะ
แม่ยันยุงกัดบ่แม่
อืม บ่ว่าอย่างไรพี่น้องคลิปหน้าพอกันมาอย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อขอขอบคุณล่วงหน้า
เบิ้ง
เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องแทน
เอ้ ยเอ้ยกัด
ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อจ้าป้าลุง อะป้าลุงเอ้ยมึงแน่หนาบาท
ระบาด
อืมอ้าวเจ้า ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
เอ้ย